นี่
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยว
ใหญ่
ไงยุ่งของอะไร
ใหญ่
อุ้ยพุ่นน่ะ
กำกำ
กำแล้ว
กำ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และก็พี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องในประเทศและต่างประเทศเพียงนอกป๋าตุ้ยพูดเลยครับ กินข้าวเช้าแล้วว่ามาอยากให้กินอีกแล้วครับผมโอ้ยกินข้าวล้างมือแล้วเมื่อกี้นี่หากินอีกเหรอ
ไปข้าวเช้ากับหยัง
ป่นปลาครับ มีข้าวแต่ก็ปลาครับช่วงนี้ครับอยากกินเนื้อก็บ่ได้กินจักเถื่อ ยังว่ากินปลาเหมือนไหก็มาสั่นที่หมดจึงได้หาอยู่มาบ่เช้าเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องใส่เหยื่อปูครับนี่ ฝนตกไหมเอาปูมาใส่ครับนี่นำได้หลายนี่ เหยื่อปูสมักเลยครับผมนี่แหละช่วงนี้ครับผมกันยาเนี่ยเนาะใส่เหยื่อปูกันยาตุลานี่แหละ เหยื่อปูสุดยอดเลย นี่ครับกับเบ็ดเบอร์17ครับผมนี่ เอา17ลงน้ำครับมือนี่ครับผม
ฉลามดำเนาะ
สลามดำมันจะมุดน้ำดีบ่สลามดำเฮา
<laughs>
มันจะถือก็น้ำจืดบ่ตีสลามนี่ สลามน้ำจืดละ <laughs> ลุยเลยครับผม ไปเลยตอนนี้ก็เวลา3 โมง 3 โมงครึ่งครับผม3 โมงเช้า ไปหาปูไหมครับนี่ครับปู หาไหมเลย เสียบเนี่ยปูก็เสียบค้างให้ก็นี่ ใสๆนี่ ครับเสียบมันจะบ่ตายครับ ก็ปั๊บโดดนี่ ย้อนนี่เลยหน้าไฮไงเนี่ยครับเป็นหน้าปีนะครับเด้อ นี่ครับเป็นหน้าปีแล้วมาหาหน้าปีเลยที่นี่ <laughs> โอ้มาหน้าปีแล้วครับ หน้าตีฝาย เป็นแห้งมาน้ำสีมาอยู่ครับผมพี่น้อง ยังไงล่ะตี โอ้ย คือเบิกลงน้ำลงในเลยบานนี่จุ่มมาเนี่ยครับจุ่มลงไปเลย นี่ประมาณนี้ครับ ขั้นหมองมันมีหยามียุ่งเขาจุ่มลงไปเลยครับมันจะไม่มีตัวเกาะดอก เรียบร้อยครับผมหลังแรกเข้า ไป ไปนี่ละ ใส่น้ำหน้าจะขอให้ครับเกี่ยวไปนั่นมันแหละใส่ผิวสูงสุดเกี่ยวไปเพิ่น
มันใส่เบ็ดจักหลัง
ไม้ มือนี่50 หลังบ่นับมากหัน50 หลัง
แม่น 50หลัง
ลุยเลย
มีไม้ประตองเนาะฝั่งซ้าย
แม่นครับนี่ปลายไม้ประตองครับ ทำไรล่ะ หาเงี้ยบ่ได้ครับผมพี่น้อง <laughs> อยากมาใส่อยู่ปลาตองก็ได้
FC เพิ่นถามว่าปลาเลี้ยงไว้บ่
บ่เลยบ่ได้เลี้ยงนี่ครับผม <laughs> ปลาธรรมชาตินะครับผม
<laughs> ปลาธรรมชาตินะจ๊ะ
เป็นฝายธรรมชาติครับ ฝายธรรม
นี่ปกติน้ำจะท่วมนี่เนาะท่วมหมดเลย
ท่วมหมดแล้วครับนี่ขั้นน้ำขึ้นมานี่ท่วมฮอดหน้าผมนี่แหละท่วมหมด น้ำมื้อนี้มันตะฝายไอ้มันตะเซ่ครับผมมันที่มาท่วมนี่ มันอยู่กันแล้วที่นี่ปลาเซ่มันขึ้นมาครับที่นี่ครับผมมันมาแต่เซ่แล้วมันก็เลยมาอยู่นี่ ออกแม่ไปให้ลูกอุ้ยหลายนะครับพี่น้อง ลูกเพิ่น ยังมันขึ้นนี่ตาเป็นเบี่ยมอยู่ยังมันขางเอ้าลูกปลาตองกายน่ะหลาย กลายเป็นเหลี่ยมนี่เดียว
งามหลายค่ะเนาะ
ขอตำราเงี้ยปูเลยละน้ำไม่ไหลเนี่ย ขอตำราเลย ช่วงนี้ใช้เงี้ยปูนี่อุ้ยขั้นถือนี่ ในรุ่นเลยแหละครับ ตัวงามเลยแหละปลาเงี้ยปูช่วงนี้ ปลามันจะเลี้ยงกินเงี้ย คอ นี่ครับหลังสามก็ใส่เนี่ยใส่เบิ้งหลังสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะฝ่าใส่ครับ ก็ปั๊บกลางๆนี่ กันเลย เรียบร้อยครับ ไป เลิกงานหมดเลยครับผมถือว่ามายามครับหุ่น4 ทุ่มหมดแล้วครับเวลาเก่าหมดละ ให้เพิ่นอยู่นี่ละท่านถือกันนอนอยู่นี่ละนอนถ่ายอยู่นี่เด้อ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาครับผม รอหมานอย่างเดียวละ
คันอยู่ก็พ้อหน้ากันติ คันบ่อยู่ก็บ่ได้พ้อ
ท่านมีวาสนาก็ได้เห็นหน้ากันละข่อยกับป่า
<laughs>
<laughs> โอ้ยบอกไปเสร็จแล้วครับผม บอกก็ว่าได้หัว โอ้ยเขากุมมาโดยเหรียญมาตัวนี้ ได้ที่ถอกตัวนี้ เห็นหน้าตะกอนบ้านเพิ่นพุ่น
3 เมษา
13 เมษาเลยว่านจวดโลด กลมดิกล่ะ ได้ที่ถอกแล้วจะมาถ่วมกันเด้อน้ำก็ได้ เป็นยังว่าพายุสิหลายอยู่ หลายไหม
ปีนั้นเนาะเขาถอก
เขาถอกทวงมาตายโดนแล้ว
ท่วมเลย
ตายเร็วสิได้เขาถอก เขาม่าน
ส่วนมากปีสองปีท่วมเทื่อหนึ่งเนาะ
หน้านี่ปีสองปีถ่วมตัวหนึ่งแมนอยู่ ปีนี้เขางามคัก
ท่วมแบบบ่เหลือเลย
อุ้ยน้ำหลายดีแห้งโอ้สุดยอดเลยนี่ นี่ละ เหมาะสำหรับใส่เงี้ยปูเลยละน้ำไม่หลายเนี่ยนี่ ลึกดิครับ ปูด
ตรงน้ำระดับนี่มันเนาะ
แมน เงี้ยปูสิมักเลยเนี่ยสิ
คือล่มไว้ถ้าบ่ทันมานนี่
ตะกี้
<laughs> กำลังตั้งท้องกันเลย
งาม
งามโพด
งามแห้งกระลม งามเลยกระโดมนักใบเด้ ใบจุ่มน้ำหมอกน้ำหยังล่มมาตอง ล่มแล้ว อยู่บ่ได้แล้ว ใส่อยู่มัดปีหน้าให้นี่ ถ้าพัดเขาเขียวมากพุ่นล่ะ เงือดยื้อกันบาน <laughs> เหมือน ถ้าสิไปใส่เทศเนาะใส่บ่คำบ่ใส่หน้าเจ้าของ ของในมันหกแน่เฮากวาดออกครับผม กวาดออกน้ำ ปูหน่อยปูใหญ่สลับกันครับ ห้าเพิ่นบ่อยากตัวเฒ่าห้าเพิ่นอยากวัยรุ่นจังซี่ ปลาก็ได้ <laughs> แต่เขาก็บ่ผ่านนะคันฝนตกใหม่ๆแนวนี้ ใส่เบ็ดเหยื่อปูนี่ คัก
บ่ได้น้อยก็ได้หลายละติ เขา
บูบ่แตกเลย นี่หมองย้อนลงเลย
เขาทอง เขาทองกลม
ผมแล้ว ใส่หอดนี่เนาะทางนี้เนาะ แล้วเราไป สนทางบนบาน เพราะว่ามันไปยาก ไปยากนิดนึง มักใส่คือหยังตัวครับเนี่ยนี่ ดี มันบ่ค่อยหลอนครับ งูก็บ่กล้ากินศัตรูบ่ค่อยมีมีแต่ปลากิน จุ๊บโดดมา ไปสวนบนบ้าน เราไปพูดหม่องเก่าข้างบนละ ไม้ไปก่อน สุดหม่อง หมองปลาค่อยง่ายละหม่อง น้ำไหล
เคยใส่อยู่บ่นี่ถืออยู่แต่มันบ่อยู่
แม่น บาดนี้ละ กับที่อยู่ <laughs> เสียบแน่นไว้ โอ้น้ำหลวงแท้เลยตัวนี้ ครับผมพระมายาเมธครับเป็นเงียบหมูใส่ไปเตเว่นเหมือนกับผม มันปวดข้างกระต่ายมันหรือผู้ป่านนี่ <laughs> เหลืองานมา <laughs> ไปลุ้นกันครับผมหลายชั่วโมงแล้วครับ มีเวลามายามเนาะใส่ถิ่มไว้เลย เป็นยังไงลุ้นกันครับ ผมพอไม้แล้วครับ พยายามแต่ถ่ายไปหัวบ้านครับผมมันไก่เถียง โอ้คือตายเนาะมันเนาะ ฮ้อนแดดบ่ เสียบไหม หายใจไปเด้อตัวนี้เด้อจะพอตาย ไป หลังแรกก็ฟ้าวแล้ว โอ้ตาย ไม่ใช่ห่อน
ฮ้อนบ่
คืออยู่ นี่มันห่อน ที่ตายยากที่ปู นี่ไว้รุ่นมือซะครับ อุ้ยเบ็ดก็หักอีกแล้ว ใส่ดูตัวดูเลยกับพลอยว่าละเบ็ด สองหลังละฟ้าวแล้วครับไป ดูไหมครับผม ครับผมยามไม่ร้อยแล้วครับไม่ได้จักตัวครับผมรอบแรก บ่หลอนครับ จะเป็นแนวนี้บุ เรื่องมันถาฝนว่าฝ่าห่วงบำบำอยู่ เราดูมือสาวครับผมสิหมานบ่ มือสาวพามายามครับ สวัสดียามสาวคร
สวัสัดียามเช้าสวยๆเนี่ย
บ <laughs> พามายามเบ็ดครับผมเบ็ดเงี้ยปูเมื่อคืนบ่ได้จักตัวครับ
<laughs>
มาลุ้นเช้านี่ว่าสิหมานบ่ครับผมไป
กู้เลยเนาะ
มันเป็นน้ำหยังยังว่าอยู่
ได้บ่ได้ก็กู้
กู้ได้ละ
<laughs>
แต่เก่าใส่นาปีนี่ก็บ่ผ่านนะครับผมเฮียปูนี่มาเมื่อคืนนี่ละขี้ไล่คัก
บ่ได้เลยเนาะ
บ่เห็นพ่อตัว ห้อยถือห้อยหยังก็บ่มี เขาหยังก็บ่มีถอกเลยเว้ย สอด
เขา3 เดือน
ตายซ้ำปูก็ได้ แต่เพิ่นไปส่งหยัง <laughs> อ่อนแอแท้ปู
ปลาเขาบ่แตกเลยเนาะ
บ่ ถ้าเข้าถึงเงี้ยปูนี่อู้ไปแต่เบิ่งแต่ได้ครับผม ตอนซ่อนคือหยังนี่ เห็นแต่ห้อยถือก็มีแห้งเหรอ บ่ได้ตัวก็ได้ <laughs>
เขาถอกเราเปล่า เขาเพิ่นถอกเลย เขาเพิ่นถอกเลย
แม่น เขาพันนี้ เลย ออกเร็วครับ สอนยิ่งเขียว
สิหมานบ่ป่ามัน
จังหวะ ก็ได้จักตัวครับผมมุ่นเบ็ดยามมาหลายแล้วครับผม ได้จักตัวอยู่
เมื่อถิ่นเขาสิแล้วจ้ะ
หาเงี้ยก็มีเมียครับผมเงี้ยปู
โอ้ยเขา
ของงาม
หวังว่าน้ำจะบ่ท่วม
น้ำไหลหยดกันแท้
ทาง
ตอนแรกมันพักกันแง่งทีนี่
<laughs>
<laughs> พักกันแง่ง
เพิ่นก็แย่งยัก
พักแง่งไง เฮ้ยระเบิดคือบ่เห็นล่ะ ไอ้หน่องเลยระบาด
ฟัง
เฮ้ยเนาะเบ็ดเนาะผมเนาะ บ่เห็นเบ็ด นี่เด้ โอ้ยโอ้โหเลยตัวนี้
โอ้เนาะ
นี่เห็นปะ พุ่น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  นี่ นี่เห็นปะเบ็ด
เดี๋ยวไปทายต้องผม
พุ่นไปทางพุ่น นะ
สลับกัน พูด
มันอยู่บ่เนาะมันเอาปลากินแท้ๆละทางปลากินนี่ อยู่บ่ เป็นแนวอื่นไปบ่ได้บุ้ยปลาข้าวแตกมาเลย
ข้ามเบ็ด
พุ่นน่ะ ผู้ส่งเสียงไง เสีย
ขึ้นมาอย่าง
พุ่นกินมันแตกมาเลย โอ้
พี่
โหอยู่ได้แล้ว อุ้ยไปทางนี้ละบาด โอ้โหเด้อ ไปแย่งหายากอยู่ เสีย เดี๋ยวน้องเนาะโอ้โห นี่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยว ไงยุ่งของอะไร อุ้ยพุ่นอ่ะ
กำกำ
กำแล้ว
กำ
กำแล้วกำแล้ว ปลาเขาหมุนมันเหรอ ถอดขั้นเบ็ด เนี่ย อุ้ยกำถึงมือเนี่ยเลยครับผม มันก็จมแล้วหัน นี่ครับผม มาแล้วแต่แรกครับ โอ้ยก็หาเจ้าโดนดีเนาะนี่พุ่นน่ะ อ้วนดีดีครับผม นี่ โอ้ย มัน โอ้ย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 เอาถุงเข้ามา ถุงสีเขียวเนี่ย อย่า <laughs> ใส่นิดว่า ยังอยู่น้ำหนำน้ำใน คุ้มแล้วนี่
ว่ามันสิบ่ได้เนาะ
นึกว่าสิบ่มีโอ้ อยู่ เนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะสิปลดออก ถือแต่ละตัวเป็นตะเบื้องแล้วครับผมเงียปูเขานี่ เตรียมถือห้างมันคือเงียกี่เดียน นี่ครับ
อืม
เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มโอ้ย นี่ละ
กินวันเสาร์ที่เนาะ
ใครอยู่เด็กขาเมืออยู่ครับผม ขาเมือยางอยู่ ไปหลุนหลังต่อไปครับผม ดิ้นจนเมื่อยเลยคือเนาะ
พูดดีไปแล้ว
ปูนเลยอ่ะ แตกมันเลย หลุนมือครับผมหลุนมืออีก ไป หูรูเลย แกงตัวเดียวนี่อิ่มเลยล่ะ
ไปหล่อน วันนี้มาสวยแน่เนาะ
ท่านถือนี่ป้าเขาแตกรถเนี่ยปูนี่
พี่ย้ายเขาสากอยู่
แม่
<laughs> มายามสวยจักหน่อย
<laughs>
มาเนี่ยเขาสาก ประเทศนี้อีสาน ขออีกแต้มหนึ่ง
ไอ้สิสุดเลยได้เบ็ด ไอ้สิหมดแล้ว กินตามๆอีกยังเนาะ แต่คาเมย เบ็ดมัน โอ้ยเขาลม สิสุดเลยได้เย็นเบ็ดโอ้ย <laughs> หมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผมยังไม่เศร้านี่ครับ <laughs> นี่ครับผลงานเฮา ตัวใหญ่นี่นะครับผมได้แกงหนึ่งครับผมนี่ เห็นว่าคุ้มค่าเมื่อยอยู่ครับใส่เงี้ยปูจริงๆแล้วครับเนาะมันกินห่างบ่คือเงี้ยขี้กระเดียน แต่ว่ากินแต่ละตัวนี่ก็คุ้มครับ ขาเมื่อยสมขาเมื่อยอยู่ หาอยากหากินเนาะครับผมกินหากินกับธรรมชาติ มือมันหมานก็มีมือบ่หมานก็มีครับผมคือว่าล่ะครับผม ต่างมาชมไปในกาศไปน้ำกันครับตอนเช้าครับยามเบ็ด นี่ครับผม สารบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะครับหาอยากหากิน เอาไปแกงใส่หล่อนเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เขามาเราชมคลิปจนจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปใหม่พอกันไหมครับ
พบกันใหม่จ้า
บรรยากาศ
ใส่ไม้ได้เนาะมื้ออื่น
จังหวะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
<laughs>